ชาวราศีกุมภ์ครับดาวอาทิตย์ย้ายนะครับมีเรื่องดีๆ3เรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนนะครับทิศทางชีวิตอีกรอบหนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมถึง17สิงหานะฮะต้องบอกคนราศีกุมภ์ครับดาวอาทิตย์โคจร อยู่ในราศีกรกฎครับเป็นอรินะครับมันมีข้อเสนอใหม่ๆครับข้อแรกนะฮะ อาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามามีทางเลือกหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับ หรือเป็นเรื่องของ การได้จ็อบพิเศษนะครับผมดูว่ามันเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับการงานแล้วก็การหมุนเงินนะครับ ดังนั้นฮะคนราศีกุมภ์นะครับในช่วงนี้ถ้ามีตัวเลือกหรือมีช้อยส์ให้ เลือกทำอะไรก็ตามนะครับ ผมดูว่าเราทำตามอารมณ์ทำตามใจเราได้นะฮะ เผื่อความรู้สึกเรานะฮะอยากทำไม่อยากทำนะครับ ตัดสินใจตามความรู้สึกได้นะฮะ บางช่วงเวลาคนตัดสินใจตามเหตุและผล บางช่วงเวลาอย่างตอนนี้ ตัดสินใจตามเซนส์และความรู้สึกนะครับในเรื่องสำคัญ มันจะดีหรือมันจะตรงและมันจะเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับฉะนั้นข้อแรกคือมันจะมี ช่องทางหารายได้พิเศษหรือช่องทางหาเงินเส้นทางใหม่ๆหรือมีเกณฑ์ได้ซื้อของที่ถูกใจ หรือมีเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามานะครับ นั่นเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าชาวกุมภ์ มีโอกาสใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นนะ หรือสมมุติว่ากำลังอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ ก็มีโอกาสสำเร็จนะหรือบางทีฮะเพื่อนๆครับ ตั้งใจให้อยากจะขยับขยายในเรื่องงานนะครับหรือตั้งใจจะขยับขยาย ในเรื่องของ เรียกว่ากิจกรรมกิจการหรือไอเดียที่เราเคยคิดไว้และอยากต่อยอดออกมาให้กลายเป็นงานรูปธรรมเป็นเงินนะครับก็สำเร็จเพราะว่าเป็นช่วงการริเริ่มสิ่งใหม่ๆก็ได้ เป็นการเอา โปรเจกต์เนี่ยความรู้สึกในใจที่เราเคยคิดไว้ออกมาทำก็ได้นะฮะเผื่อเพื่อนๆ คิดอยากทำอะไรมานานแล้วนะครับ อยากทำอยากลงมืออยากเรียนบางคน ก็มีโอกาสที่ได้เรียนบางคนอยากลงคอร์สพิเศษบางคนอยากจะ หาวิธีจะเรียนรู้นะครับ เพิ่ม ฝีมือศักยภาพหรือความรู้ตัวเองบางเรื่องนะฮะก็สามารถเรียนรู้นะครับในช่วงนี้ได้อาจจะไม่ถึงกับเป็นการลงคอร์สก็ได้เป็นการศึกษาหาข้อมูลหรือว่า กำลังศึกษาอะไรบางอย่างนะฮะเพื่อฝีมือตัวเองนะครับแล้วก็ประการต่อมาจังหวะดาวมันดี ในมุมของวาจานะครับเผื่อเพื่อนๆมี เรื่องอะไรคิดอยากทำช่วงนี้คำพูดคำจาจะเด็ดขาดนะครับ มันจะตรงไปตรงมานะครับฉะนั้นช่วงนี้จะพูดคุยอะไรก็ตามทำได้นะฮะคำพูดคำจาช่วงนี้มันจะ อารมณ์แบบตรงไปตรงมาไม่ค่อยอ้อมค้อมนะครับโอเคนะฮะนี่คือข้อแรกครับโอกาสใหม่ๆ หรือการได้ทำอะไรส่วนตัวพิเศษหรือการได้ ทำเรื่องยากๆให้มันง่ายขึ้นนะครับแปลว่าภารกิจในความในใจช่วงนี้อะไรคาใจเอามาทำได้นี่คือข้อแรกข้อที่2ครับอันนี้ผมดูเรื่องของ ร่างกายนะครับถ้าป่วยไม่สบายอยู่จะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ มีดวงของการใช้ร่างกายเยอะนะครับ ก็ต้องระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับแสดงว่าถ้าป่วยอยู่จะหายไว แต่ถ้าแข็งแรงอยู่นะครับช่วงนี้แหละจากนี้เป็น1เดือนนะครับ จะเป็นช่วงที่ต้องทำอะไรหลากหลายอย่างนะฮะใช้ร่างกายใช้สมองเดินทางนะครับหรือนอนดึกนะฮะบางทีวันหยุดก็ไม่ได้หยุดหรือไม่ได้พักนะครับเลิกงานแล้วบางทีมี เลี้ยงมีนัดหมายหรือจะต้องไปทำอะไรต่อบางทีมีการเดินทางฉับพลันครับโอ้โหใช้ร่างกายเยอะมากครับ ก็ต้องระมัดระวัง ป่วยไข้ไม่สบายมาจากการเดินทางป่วยไข้ไม่สบายจากการติดเชื้ออยู่ใกล้ชิดใครป่วยไม่สบายเราติดเชื้อตาม หรือช่วงนี้นะครับมันจะมีเหตุให้ ต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นแล้วสำเร็จด้วยได้เครดิตด้วยบางทีได้ตังค์ด้วยหรือ ได้คำชื่นชมนะฮะอะไรคือเป็นช่วงที่คนเดือดร้อนจะนึกถึงเราบ่อยแต่เราสามารถช่วยเหลือเขาได้บางทีไม่ใช่ คนอื่นไกลนะครับบางทีเป็นคนใกล้ตัวนะฮะแล้วเราก็อยากช่วยด้วยแหละนะฮะบางทีจะเป็น เพื่อนฝูงนะครับหัวหน้านะฮะเพื่อนร่วมงานนะครับคนรู้จักนะฮะแฟนนะฮะหรือว่าจะเป็นบุปการีครับใครก็ตามช่วงนี้จะเป็นมักจะเป็นคนใกล้ตัวนะฮะ จะวานให้เราช่วยแล้วเราก็สามารถช่วยได้ก็เป็นผมก็เลยมองว่า จังหวะนะครับมันดีในมุมของการช่วยเหลือคน จังหวะดีเรื่องของการ แก้ปัญหาให้กับตัวเองหรือแก้ปัญหากับผู้อื่น ว่าไปครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามครับในช่วงตั้งแต่นี้นะฮะตั้งแต่ 17 นี้ถึง 17 สิงหานะครับ มันจะมีทางออกเสมอและ มีทางแก้ไวกว่าปกติ ปัญหาจะจบได้ไวกว่าปกตินะ ซึ่งมันดีนะฮะเพราะว่าปัญหามัน ยืดยาวมันก็เครียดแล้วก็มันก็ทำให้ปวดหัวนานนะครับวันนี้ปัญหาจบไวนะครับก็จริงคือจุดเด่นและข้อดีนะ แล้วก็นะครับสำคัญนะครับข้อที่3ข้อสุดท้าย เป็นเรื่องของคนสนับสนุนนะครับ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้ไว้วานให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อต่อรองบางคนอาจจะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการไหว้วานให้ใครช่วยเหลือ สำเร็จ ถึงแม้จะใช้ใครไปช่วยทำอะไรให้ก็สำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับคนที่รับปากก็ได้ทำตามนั้นนะฮะแล้วก็อย่างคือ มีโชคฟลุกๆนะครับเพื่อนๆนะฮะ มันมีโอกาสมีโชคฟลุกๆนะครับ ช่วงนี้นะครับมุมดาวอันนี้ผมวงเล็บนิดนึงครับ ระวังความขัดแย้งเล็กๆเกี่ยวกับแฟนนะฮะหรืออาจจะมี ช่วงเวลาที่แบบไม่ค่อยจะ คุยแล้วสบายใจนะฮะฉะนั้นระวังเรื่องของการ สนทนากับแฟนนี่นะฮะแต่ว่าการแก้ปัญหาเด่นแล้วกันเนาะ แล้วก็เรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ดีนะครับรวมถึงคนสนับสนุนส่งเสริมนะฮะดูแลแก้ปัญหาบางอย่างให้ได้นะฮะ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะแก้ได้ไวไหวพริบดีนะฮะแล้วก็การตัดสินใจสำคัญผมก็ดูว่ามันมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับโอเคนะฮะ งั้นบทสรุปนะครับก็คือเรื่องของการได้รับข้อเสนอควรช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือได้ทำอะไรใหม่นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายช่วงนี้ก็ดูแลนิดนึงนะฮะถ้าใครแบบแข็งแรงดีอยู่ลองป่วยไข้ไม่สบายด้วยโรคประจำตัวหรือการพักผ่อนไม่พอแต่ถ้าป่วยไม่สบายอยู่จะหายไว แล้วก็เรื่องของมีคนสนับสนุนส่งเสริมเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จ มีดวงคนผลักดันหรือมีทางแก้ทางออกในปัญหาที่มันคาราคาซังคาใจนะครับเรียกว่าเป็น3เรื่องเด่นนะ ขอให้โชคดีครับในช่วง17นี้ถึง17สิงหาครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ